อืม
เพื่อนเพื่อน YouTube
เอาใหม่เอาใหม่
เอาอย่าง
พูด
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องปลั๊กไฟที่เราใช้กันทั่วไป นะฮะไม่มีสายดินนะนี่เป็นปลั๊กรุ่นเก่านะฮะ ผมได้ไปรื้อ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะฮะ แนะนำให้เขาว่าให้ใช้ปลั๊กรุ่นใหม่ซะ เพราะอันเนี้ย ไอ้น็อตเนี่ยก็หวาน แล้วช่างก็เข้าไปไขก็ ไม่สนิทเพราะว่านี่มันเป็นของเทียมไม่ใช่ของเนชั่นแนลแท้นะฮะถ้าเป็นเนชั่นแนลแท้นี่ยังพอใช้ได้อยู่ อันนี้เป็นของเทียมราคาถูก ผมก็บอกมันเกิดอันตรายเนี่ยมันอาร์คจน มีสีไหม้ออกมานะฮะเขาใช้เสียบไมโครเวฟเสียบหม้อหุงข้าวนะฮะผมบอกว่าต้องแก้ไขซะแล้วก็ไม่มีสายดินด้วย ผมก็เลยแนะนำให้ใช้ปลั๊กลักษณะนี้ครับที่ผมใช้ทั่วไปแนะนำเพื่อนๆนะฮะ อันนี้เป็นปลั๊กของ รุ่นใหม่ นะฮะ ซึ่งก็จะมีสายดินอยู่ตรงกลาง อันบนก็เราทำละเอียดหน่อยก็เป็น L N เป็นโหลดเป็น N negative นะฮะ แล้วการใช้เนี่ยง่ายมากครับเพราะข้างในมันจะเป็นฟันเฟือง เสียบเข้าไปมันก็ล็อกเลยโดยไม่ต้องใช้ไขควงไขน็อตหรืออะไรนะฮะ อันนี้ผมใช้ 2.5 ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ นี่เราจะถอดทำยังไงเราก็จะใช้ไขควงเนี่ยครับ แทงเข้าไปตรงร่องเนี่ยครับ มาแล้วก็ดึงออกมาถ้าเผื่อเราไม่ใช้ไขควงงัดตัวขาวๆเนี่ยมันจะดึงไม่ได้นะมันจะล็อกแน่นเลย ฮะแล้วก็จะย้ายแล้วก็จะเสียบอะไรก็แล้วแต่ เราใช้เสียบเข้าไปนะฮะ มันก็จะล็อกเลย เราจะซีรีส์ไปใช้อะไรก็เสียบเข้าไปล็อกเลย แน่นมากครับแล้วก็สายดินนี่ก็คือใช้ ซีรีส์จากตัวนี้ไป ใช้ได้ซีรีส์ไปใช้กันได้ แล้วก็ปลอดภัย ไม่มีสกรูให้เราเห็นเพราะรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นสกรู สามารถรั่วลงกล่อง บล็อกได้อะไรได้รุ่นนี้จะไม่มีครับ ซึ่งอันนี้ออกมานานพอสมควรนะผมแนะนำว่าเป็นประโยชน์มากนะฮะเนี่ยไม่อันตรายเราจะจับ เพราะว่าเขาจะซ่อนอยู่ข้างในหมดนะฮะ แล้วการเลือกช่องหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมี standard คือ2อันมีสายดิน ปลั๊กดิน นะฮะ ฉะนั้นการทำงานก็จะปลอดภัยกว่ากันการยึด ไฟพวกไฟกำลังพวกใช้ไฟระหว่าง เป็นพันวัตต์ขึ้นไปเนี่ยนะ จะต้องแน่น ถ้าเผื่อไม่แน่นมันจะเป็นลักษณะเนี่ย อันนี้ผมบอกว่าผมขอว่าเป็นตัวอย่างนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วเขาก็จะ ออกมาให้ใช้แค่สองปลั๊ก มีสายดินด้วยปลอดภัยนะและขณะเดียวกัน สวิตช์ก็เหมือนกันครับเขาก็จะออกแบบมา ใช้เสียบ นะฮะใช้เสียบเอา ซีรีส์ก็เสียบเอาอะไรเอาไม่ต้องโดนสกรูอะไรให้ ไฟรั่วไฟอะไรไม่มีเขาจะอยู่ในซ็อกเก็ตเขาเลยนะ ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ควรจะปรับปรุงถ้าเผื่อเรามีปัญหาเรื่องไฟนะ เพราะเวลามันเกิดปัญหาตัวนี้เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยครับโทษใครไม่ได้เลยครับ แต่เราต้องดูแลเอง นะปลอดภัย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อครอบครัวด้วยครับแต่ก็รวมกระทั่งตัวเราด้วยนะฮะเพราะไฟนี่อันตรายมากครับประโยชน์เยอะแต่อันตรายก็เยอะเหมือนกัน ผมเลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ